ขอเจริญสุขสวัสดี
เคยแบบมีประสบการณ์ไปมูขออะไรแล้วสำเร็จ
แล้วสำเร็จอย่างเงี้ยมีไหม
พูดอย่างไม่อายนะคะ ถูกเลี้ยงมาแบบเด็กสมัยใหม่ คุณพ่อเป็นคนไม่เชื่ออะไรเลย
อืม
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เชื่อในเรื่องพวกนี้ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนบอกว่า ไปขอที่นี่นะคุณอ้อตอนนั้นอยากให้ลูกสาวประสบผลสำเร็จในการทำงาน เขาบอกว่า
เดี๋ยวเอาตอนเนี้ยลูกสาวทำอะไรอยู่
พระเจ้า อ๋อ
เออใช
ลูกสาวเป็นบรรณาธิการของฝ่ายข่าวต่างประเทศของ TNN นะคะ
่ ค่ะ
ช่อง 16 ค่ะ
ค่ะ โอ้โหแต่งั้นงั้นเธอต้องพูดถึงลูกสาวสักนิดนึงเถอะ
อ่ะ แล้วยังไงพี่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นคุณแม่ไปทำอะไรให้
อืม อืม
อ๋อ ตอนนั้นลูกสาวเขาเขากำลังจะซื้อบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วมันจะต้องมีกู้แบงก์มีอะไรใช่ไหมเราก็อยากให้ลูกสาวประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่วางแผนไว้เป็น step step อะค่ะ อยากให้อุปสรรคต่างๆ อย่าได้มีนะ ให้คล่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมีหลาย step เพราะลูกสาวไม่ได้ซื้อที่ที่เดียวมันมีลูกสาวมีหลายแปลง เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ลูกประสบผลสำเร็จในแปลงนี้นะ แล้วก็แก้แปลงนั้นได้อะไรทำนองเนี้ย ก็เลย ไม่รู้จะใช้วิธีไหนอะค่ะ
จังหวะนั้นแล้ว
จังหวะนั้น พอดีมีคนแนะนำอะ
ทั้งทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ได้ไปไหนเลยไม่เคย
ไม่เคยเชื่อเลยเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่มี
เลย
เป็นคนที่เชื่อตัวเอง
ประสบการณ์
ไม่ค่อยเชื่ออย่างอื่นเชื่อว่าเราคิดอย่างนี้เราวางแผนอย่างนี้มันน่าจะดีจะถูกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราคิดความถูกต้องคือ
อืม
เป็นคนที่แบบ
วิทยาศาสตร์จ๋าว่างั้น
ไม่อะไม่ใช่จ๋านะ คือตั้งอยู่ในศีลห้า
อืม
ทำดีได้ดีไม่เข้าวัดก็ได้ก็ทำได้
ไม่เข้าวัดก็ได้แต่เราอยู่เราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็พอแล้วเงี้ย
อืมอืม
รักษาศีลห้าให้ได้ทำแค่ห้าข้อนี้ก็ถือว่าเป็นคนดีในสังคมไทย ก็คิดแค่นี้ก็สอนลูกสอนใครทุกคนในบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้ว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 พี่ไปคิดอย่างนี้ได้ยังไงคะที่ไป
เสร็จแล้วจังหวะที่แบบว่า
ไปไปเนี่ยไป
อยากจะช่วยลูก
อยากจะช่วยเออ
ไปกับน้องเล็กนี่แหละ เขาชวนไปวัดศรีสุพรรณบ่อยๆ น้องอ้อนชวนไปบ่อยๆ ชวนไปเป็นสิบสิบ
ไม่
อ๋อคือแค่ชวนพระ
ครั้งไม่ใช่ไปครั้งเดียว
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเขาไปไปทำอะไรที่นั่น
แต่คนชวนเนี่ยไม่รู้หรอก
งงอยู่เนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่รู้
ว่าที่วัดนี้มีอะไรดี
อ่ะ
อืม
มือใหม่สิตอนนั้นน่ะใช่
ตอนนั้น
ใช่เขาไม่รู้เลยใช่
ไหมตอนนั้นมือใหม่ใช่ไหม
ไม่เขาไปทำแต่เรื่องข่าวเขาไปทำแต่เรื่องอื่น
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็ชวนเราไปด้วย
อืม
ทีนี้แต่เราเป็นนักข่าวที่เราซอกแซกอ่ะ เราก็อยากรู้เราก็ไปถามผู้รู้ในนั่นเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็เล่าไว้ฉากฉากฉากให้เราถึงประวัติวัดนี้ ว่าแม่เป็นคนสร้างให้ลูกสร้างเพื่อลูก
วัดศรีสุพรรณนะคะ
วัดศรีสุพรรณ
ค่ะ ค่ะลูกจะไปรบสร้างให้ลูกให้ลูกอวยพรให้ลูกให้ลูกชนะให้ลูกมีประสบผลสำเร็จอะไรทุกอย่างประเภทอย่างเงี้ยเราก็เลยเขาก็บอกว่าที่เนี่ยถ้าอานิสงส์แรงคือลูกมาขอให้แม่แม่มาขอให้ลูกอันเนี้ยจะแรงจะประสบผลสำเร็จเขา
อ๋
อ๋อก็คือ
บอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ถ้าเราขอให้เราเองก็จะไม่สำเร็จเท่ากับที่เราขอให้ลูกหรือขอให้
ขอให้ลูก
ใช่ขอให้ขอให้คนอื่นที่เรารัก
แม่
อืม
อ๋อแล้วพี่ไปทำยังไง
ประเภทอย่างเงี้ยนะ พี่ก็
เอาพี่พี่เตรียมอะไรไปบ้างคะ
เขาไม่
มันใช้อะไรบ้างที่เราไปขอ
เออใช้อะไรบ้างในการนั่น
ไม่ค่ะดอกไม้ธูปเทียนเฉยๆค่ะแล้วก็นอกนั้นเราจะบริจาคหรืออะไรให้วัดก็เรื่องของเรา
อ๋อ แค่ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เป็นไปนั่งอธิษฐานตรงนั้นใช่ไหมคะอืม
ดอกไม้ธูปเทียนแค่นั้น ใช่ใช่แต่เขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นบนวิหารนะคะที่เป็นพระ
วิหารเงินนั่นหรือเปล่าคะ
เจ้าเจ็ดตื้อค่ะที่ที่ใช้เงินทั้งหมดนะในการก่อสร้างเขาไม่ให้ขึ้นแต่เราก็ให้สามีขึ้นไปข้างบนไปที่ฐานให้ลูกเราอยู่ข้างล่าง
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วก็อธิษฐานอยู่ข้างล่าง
ใช่
วิธีการของเขานะคะ จริง ๆแล้ววิธีการที่จะไปสักการะเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นหรอกนะว่าที่เราจะแบบเข้าไปไม่ถึงแล้วเราจะเข้าไปไม่ได้เห็นไหม
คือไม่ต้องไถตัวเข้าไปถ้าเขาห้ามก็ไม่ต้องไถ
ใช่ ใช่ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่
เข้าไป
แล้วก็
เห็นไหม
ใช่ไหม
ยืนยืนอยู่ข้างล่างแล้วก็อธิษฐาน
เขามี ข้างล่าง อ
เขาก็มีที่จุดธูปเทียนอะไรข้างล่างให้ด้วย
ืม นะคะ การไปไหว้พระเจ้าเจ็ดตื้อเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ต้องขอให้คนที่เรารัก
ก็ ช่องขอให้คนที่เรารัก
อยากขอให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่อ้อ
เสร็จแล้วพอพี่ขอแล้วเป็นยังไงคะ
ลูกสาวพี่ผ่านชะลูดหมดทุกปัญหาค่ะพี่โอ้ก็ตกใจไงพี่ก็ก็เริ่มเอออายุมากเริ่มจะเชื่ออะไรขึ้นมาเชื่อเรื่องมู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 อะไรที่ทุกคนพูดกันเนาะแต่ก่อนนี้ไม่เข้าหัวเลยนะ
เออ
อืม
บอกว่ามันจริงหรือเปล่าวะหรือว่าอุปทานหรืออะไรเงี้ยทำไมลูกสาวเราไม่มีอุปสรรคสักเรื่องไม่ว่าตึกที่เชียงใหม่หรือตึกที่กรุงเทพหรืออะไรลูกสาวเราแก้ปัญหาชะลูดหมดเลยเงี้ยค่ะ
ผลเนี่ยนานไหมพี่วันที่ขอกับวันที่รู้ว่าไม่มีปัญหา
โอ้โห
ประมาณ
น้ำ 8.5 นาโนอาคาดิง น้ำดื่มโครงสร้างหกเหลี่ยม โมเลกุลขนาดเล็ก HTO2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
เอวัง โหนตุ